เรามาภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออก เข้าก็รู้ว่าเข้าออกก็รู้ว่าออก พยายามทำความรู้สึกไว้ตรงไหนที่มันมีความรู้สึกว่าลมเข้าลมออก แล้วดูซิว่ามันสบายไหม ถ้าลมไม่สบายเราก็เปลี่ยนได้ มันเร็วขึ้นหรือช้าลงลึก ตื้นเร็ว หยาบละเอียดยังไง เราพอจะเลือกได้ พยายามให้เพ่งอยู่ตรงนี้อย่าให้ใจของเราวอกแวกไปอื่น กระจายที่วอกแวกนั้นเป็นช่องทางแห่ง สิ่งที่ไม่ดีหลายอย่าง อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ที่เราสุขที่เราทุกข์เพราะอะไรไม่เพราะการกระทำของเราไม่ใช่อื่นไกล เราไปทำเราไปพูดเราไปคิด ที่ทำให้ใจของเราทุกข์ ถ้าเราเปลี่ยนทางอื่น การทำการพูดการคิดให้มีความสุข มันอยู่ที่การกระทำของเรา เพราะฉะนั้นก็ดูตรงไหนที่มันทุกข์ แต่ถามตัวเองเราไปทำอะไรถึงจะให้มันทุกข์ อย่าไปโทษดินฟ้าอากาศอย่าไปโทษสังคมอย่าไปโทษเศรษฐกิจต้องไปโทษตัวเองว่าเราคงจะไปยึดอะไรที่ไม่ดี ที่เราไม่ควรยึด เราจะได้แก้ไข เราจะได้ทำในสิ่งที่จะเป็น ก่อความสุขขึ้นมาแต่ความสุขพิเศษของพระพุทธเจ้าคือความสุขที่ไม่เบียดเบียนใครไม่ให้โทษเลย คือมีทานมีศีลมีภาวนา เราแสวงหาความสุขในทางนี้ไม่มีโทษ ถ้าเราแสวงหาในเรื่องลาภยศสังฆเทินสังฆเสริญกามสุขทั้งหลาย นั่นมีโทษฮะ คือหนึ่งมันไม่มั่นคงสองเราได้คนอื่นก็ต้องเสีย แต่บางทีเราจะทำอะไรเพื่อจะได้ลาภหรือได้ยศ ทำกรรมไม่ดีแล้วก็เลยกลายเป็น มรดกของเราที่ ตกทอดมา ว่าเรามีกรรมเป็นของของตนไอ้ส่วนลาภยศนั้นหายไปไอ้กรรมยังเหลืออยู่ นั่นเป็นความสุขที่สร้างความแตกแยกขึ้นมาเราได้คนอื่นต้องเสีย เช่นเราได้เงินคนอื่นก็ต้องเสียเงิน เราได้ยศเอาคนอื่นก็ เสียโอกาสที่จะได้ยศนั้นๆมีสังฆเสริญมีต้องมีนินทามีกามสุขก็ต้องมีทุกข์ อย่างอาหารของเราเครื่องนุ่งห่มของเราไม่ต้องได้มาจากทุกข์ของคนอื่น เพราะฉะนั้นเราแสวงหาความสุขทางมากในทางนี้มันก็ไม่ดีเราก็ต้องพยายามแสวงหาในทางที่ไม่เกิดความแตกแยกคือมีทานมีศีลมีภาวนา เราให้ทานไม่มีใครเดือดร้อน รักษาศีลก็ยิ่งดีใหญ่ เราไม่ได้สร้างความทุกข์ไม่ได้สร้างความเสียหายให้ใครๆเท่านั้น ยิ่งเราภาวนา ใจของเราพยายาม ควบคุมตัวเองอย่าให้ความโลภความโกรธความหลงกำเริบออกไป นั่นก็แสดงเป็นความสุขที่ ช่วยคนทั้งหลาย เขาไม่ต้องไปโดนกิเลสของเรา ที่ออกไปเพ่นพ่าน เราควบคุมอย่างน้อยควบคุมไว้ในบ้านอย่าให้มันเดินออกนอกบ้าน เราเองก็มีความสุขขึ้นมาคนอื่นก็พลอยมีความสุขขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องการความสุขพยายามหาในทางที่ไม่มีโทษ ไม่ได้สร้างความแตกแยกกัน ก็ไม่มีอื่นไกลก็ตรงนี้แหละทานศีลภาวนา ทำไปเถอะ พระเจ้ารับรองว่ามาหาความสุขในทางนี้ไม่มีเสียหาย อย่างอื่นพระองค์ไม่รับรอง เราก็เชื่อคำของนักปราชญ์ เราจะไม่เดินผิดทาง